โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง เครือข่ายสถานศึกษาอันดามันเจริญวิทย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอุมารัตน์เกลี้ยงเมือง คำขวัญของโรงเรียนคือ การเรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า ท่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็กได้ดำเนินการด้านการเกษตรผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง เพาะพันธุ์พืช สอง ปลูกผักสวนครัว สาม ปลูกผักปลอดสารพิษ สี่ เพาะถั่วงอก ห้า เพาะเห็ดนางฟ้า หก ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ เจ็ด เลี้ยงปลาในกระชัง แปด เลี้ยงหอยขม เก้า ทำน้ำยาล้างจาน และ สิบ แปรรูปอาหาร โรงเรียนดำเนินการต่อยอดกิจกรรมทั้ง สิบ กิจกรรมนี้ โดยการจัดจำหน่ายผลผลิตเข้าโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน จำหน่ายให้แก่ผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดกิจกรรมตลาดนัดอาชีพเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และสร้างรายได้ระหว่างเรียน มีการปันผลและค่าตอบแทนเมื่อสิ้นปีการศึกษาอีกด้วย จากการดำเนินงานด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนจึงสมัครเข้าร่วมและได้รับพิจารณาเข้าร่วมโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามแนวพระราชดำริ จากจังหวัดตรัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับงบประมาณจำนวน เก้าหมื่น บาท โดยจำแนกเป็นวัสดุการเกษตร วัสดุก่อสร้าง วัสดุงานบ้านงานครัว ซึ่งประกอบด้วยด้านพืช เก้า รายการ ด้านปศุสัตว์ สอง รายการ ด้านประมง สาม รายการ วัสดุอุปกรณ์ด้านอื่นๆ สิบสอง รายการ และวัสดุก่อสร้าง สาม รายการ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า รายการ รายงานผลระหว่างการดำเนินโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามแนวพระราชดำริประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านพื้นที่เพาะปลูกและการปรับปรุงบำรุงดิน หนึ่ง การจัดการดินการปรับปรุงบำรุงดิน จากการดำเนินการพบว่าดินเป็นดินเหนียวและดินเค็ม โรงเรียนจึงดำเนินการใส่ขี้เก๊กและน้ำหมักชีวภาพลงในแปลงเกษตร เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้แก่ดิน การทำน้ำหมักปุ๋ยหมักชีวภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการแยกขยะทุกครั้งก่อนทิ้งเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ซึ่งพบว่าเศษอาหารไม่เพียงพอในการทำปุ๋ยหมัก ด้านการจัดการน้ำในแปลง หนึ่ง การจัดการน้ำในแปลง ซึ่งพบปัญหาคือ นักเรียนใช้วิธีการรดน้ำโดยการตักน้ำจากสระ การตักน้ำในสระน้ำนั้นอาจเป็นอันตรายกับนักเรียนได้ โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก มีแหล่งน้ำเพียงพอในการทำการเกษตรตลอดทั้งปี ด้านพืช หนึ่ง การเพาะปลูก พื้นที่การปลูกบางพื้นที่ของโรงเรียนเป็นที่ลุ่ม ทำให้น้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน และในบางพื้นที่ที่มีแสงแดดไม่เพียงพอ ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดีอีกด้วย การดูแลรักษา การดูแลรักษาในช่วงวันหยุดของนักเรียน พบปัญหาคือ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นักเรียนไม่สามารถมาดูแลผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง สาม การเก็บเกี่ยว ซึ่งพบว่าผลผลิตมากเกินความต้องการของผู้บริโภค และบางครั้งมีความคลาดเคลื่อนกับเมนูอาหารกลางวันของนักเรียนอีกด้วย สี่ โรคและแมลงศัตรูพืช พบว่ามีหนอนกัดกินในใบในช่วงฤดูฝน ด้านประมง หนึ่ง โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็กมีแหล่งน้ำเพียงพอกับสัตว์น้ำที่มีอยู่ สอง การให้อาหาร มีความเสี่ยงในการให้อาหารเนื่องจากกระชังไม่แข็งแรงและส่งผลให้สัตว์อื่นจากภายนอกเข้ามากินปลาได้ ด้านปศุสัตว์ หนึ่ง การดูแลปศุสัตว์ โรงเรียนดำเนินการเลี้ยงไก่จำนวน หนึ่งร้อย ตัว จากการดำเนินการพบว่าคอกไก่มีกลิ่นเหม็น อาจส่งผลต่อบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนได้ สอง การรับวัคซีน ไก่จำนวน หนึ่งร้อย ตัวยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนื่องจากยังไม่พบปัญหาโรคไก่ และจากการดำเนินการพบว่าในคอกไก่มียุงจำนวนมาก ซึ่งอาจส่งผลต่อกระทบต่อสุขภาพของนักเรียนได้ ด้านสหกรณ์ หนึ่ง การจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียน ปัญหาที่พบคือ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการจัดตั้งสหกรณ์ สอง การจำหน่ายผลผลิตผ่านระบบสหกรณ์ ปัญหาที่พบคือ ไม่มีเจ้าหน้าที่จำหน่ายผลผลิตทางด้านการเกษตรในช่วงวันหยุด ด้านบัญชี หนึ่ง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ผลผลิตที่จำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ ปัญหาที่พบคือ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ยังขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องการทำบัญชี ด้านโภชนาการ หนึ่ง จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ที่มีภาวะทุพโภชนาการ จำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า ราย ซึ่งพบว่านักเรียนมีภาวะน้ำหนักเกินมาตรฐาน เพราะนักเรียนเลือกกินอาหารประเภททอด และนักเรียนไม่ชอบกินผักและผลไม้ สอง โรงเรียนมีการจัดเมนูอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ ซึ่งในเมนูอาหารในไทยสคูลลันช์นั้น บางเมนูไม่สามารถนำมาจัดให้นักเรียนได้ เพราะไม่มีวัตถุดิบในท้องถิ่น การสนับสนุนจากส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน ในการสนับสนุนขี้เก๊กจำนวน ห้า ตัน ใช้ในการใส่แปลงผักสำหรับเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชที่ปลูก ปศุสัตว์อำเภอสิเกา สนับสนุนวิตามินสำหรับไก่จำนวนหนึ่งห่อ เพื่อปรับสภาพไก่ก่อนลงโรงเรือนครั้งแรก และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดตรัง สนับสนุนน้ำหมักชีวภาพจำนวนหนึ่งลัง และพอดอจำนวนสิบซอง เพื่อใช้สำหรับทำปุ๋ย ปรับสภาพน้ำและปรับสภาพโรงเรือน โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ขอเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริด้วยความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพต่อไป โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริ ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้